สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะ เป็นไขควงกระแทกไร้สาย สิบสอง โวลต์นะครับของ Makita นะครับ รุ่น TD หนึ่งหนึ่งศูนย์ DWYE นะครับผมนะครับอ่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unboxing กันดูว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรในภายในกล่องมีอะไรแถมให้บ้างนะครับผมนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Channel Four Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับก็อันนี้ผมเปิดออกมาแล้วนะครับผมภายในก็อ๋อมีกล่องอีกอันหนึ่งนะครับผมห่อมาหนาแน่นมากเลยนะครับดูสินะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องของเขานะครับ มีโฟมรองข้างในอีกสองอันนะครับห่อมาได้สุดยอดมากครับผมนะครับนี่ครับนี่ใหม่ๆมาเลยนะครับอ่าเครื่องนี้ผมซื้อมาในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับผมจากร้านเอ่อว่านทองพะเยานะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในมีอะไรบ้างอ้าวมีของแถมด้วยอันนี้คือในชุดไม่มีนะครับ แต่ว่าทางร้านแถมมาให้นะครับ เป็นเป็นดอก เป็นดอกสว่านนะครับ ดอกคอมแพคนะครับ ของของบอสเนาะเนี่ยครับสองสองสองอันเนาะแล้วก็ตรงหัวตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ เวลาเราไปไขเนี่ย มันก็จะดูดติดกับน็อตด้วยนะครับเนี่ยครับ แถมมาให้สองอันเลยนะ อันนี้ที่ร้านแถมมาให้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่าเอ่ออุปกรณ์ standard ที่เขาให้มาเนี่ย มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องของเขานะครับ โดยรอบเนาะเดี๋ยวผมจะพลิกหน้าพลิกหลังให้ดูก่อนนะครับนะครับ รุ่นนะครับ รุ่น TD หนึ่งหนึ่งศูนย์ DWYE นะครับผมนะครับ ก็มีไฟด้วยนะครับผมนะครับ แบตเตอรี่ในกล่อง หนึ่งจุดห้า แอมป์สองก้อนนะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกันนะครับก็แกะมาแล้วนะครับมาเปิดดูข้างในกันนะครับครับเปิดแล้วนะครับครับภายในกล่องก็มีคู่มือให้นะครับ แล้วก็มีเบอร์ชัวร์ของรุ่นต่างๆนะครับ ที่ทาง Makita เขาขายนะครับเนี่ยครับเป็นเบอร์ชัวร์มาอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีคู่มือให้หนึ่งเล่มนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในเครื่องกันนะครับ อันนี้ก็คือสว่านนะครับ มีสว่านให้ตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่นะกำลังเบามือเลยเดี๋ยวผมเอาตัว สิบแปด โวลต์ผมมาเทียบให้ดูนะครับนะครับ แล้วก็เวลากดก็ความเร็วก็ตามมือนะครับนะครับ อย่างนี้เนาะมีหัวจับเร็วนะครับเอาไว้ใส่ดอกได้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ จับล็อกได้นะครับนะครับปลดปลดเร็วก็ปลดได้นะครับ แค่นี้นะครับนะครับ ก็มีสว่านให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มีแบตให้สองก้อนนะครับ แบตจะเป็น อ่า สิบสอง โวลต์นะครับผม หนึ่งจุดห้า แอมป์เนาะ นะครับ สองก้อนนะครับ ไปในกล่องเขาก็จะเก็บได้พอดีนะครับ ถ้าเรามีแบต เราสามารถซื้อแบตเพิ่มได้อีกก้อนหนึ่งนะ เราก็จะใส่ตรงนี้ได้พอดีครับเนี่ย ก็จะใส่เป็นหนึ่ง สอง แล้วก็ในตัวเครื่องอีกก้อนหนึ่งเป็นสามนะครับ มีหัวในกล่องแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นของที่เขาแถมมานะครับ หนึ่งอัน นะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ standard มาตรฐานนะครับ ก็คือเป็น ดี ซี สิบ ดับเบิลยู ดี นะครับ จะชาร์จแบต หนึ่งจุดห้า แอมป์เนี่ยประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าตัวของ Makita เนี่ย ผมเห็นในเว็บมีมีชาร์จเร็วด้วยนะ มันจะลงท้ายด้วย อ่า เป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์ เอส บี นะครับผม ตัวนั้นมันจะชาร์จประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เต็มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จของเขานะครับผมนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง เจ้า Makita กับ Bosch นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเทียบให้ดูกับของ Bosch ที่ผมมีอยู่นะ อันนี้คือเครื่อง สิบ สิบแปด โวลต์ของ Bosch ที่ผมมีอยู่นะครับ อันนี้คือตัวเขาจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่เนี้ยตัวมันจะพอดีจับถนัดมือนะครับนะครับผม แต่ว่าจะไม่มีปรับ torque ได้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องซื้อตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นไขควงกระแทกนะครับผม ซึ่งมันจะมีข้อดีคือเวลาที่เราไขน็อตนะครับ แล้วน็อตมันเริ่มติดหรือว่ามันเริ่มแน่นเนี่ย มันจะไม่หมุนจนหัวน็อตหวานนะครับผม มันจะใช้การกระแทกเอานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หัวน็อตมันจะไม่เยินนะครับผม หรือว่าอาจจะเยินน้อยกว่าที่เป็นเอ่อไขควง เป็นสว่านไขควงแบบนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือมี torque มีอะไรนะครับเนี่ย อย่างเวลาเราหมุนเนี่ย ถ้าเรา นะ อันนี้เขาจะมี torque ถ้าเราหมุนปรับเบิร์นออกเนี่ย แล้วเรามือจับ มัน มันจะไม่ไป แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มี torque มันจะใช้การเตะเอานะครับ ว่าถ้าเราเตะแล้วเราเรารู้น้ำหนัก กดไกลพอมือก็คือปล่อยแค่นั้นเองนะครับ ใช้ใช้ความรู้สึกในการกดเข้ากดออกแค่นั้นเอง แล้วเวลาที่ใช้งานจริงมันจะช่วยกระแทกน็อตเข้าไปได้ง่าย แล้วก็เร็วกว่า ที่เป็น สว่านไขควงแบบนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือหัวน็อต มันจะไม่เสียนะครับผม หรือว่าอาจจะเสียน้อยนะครับผม มีมีความเสียหายที่น้อยกว่าที่เป็นสว่านไขควงแบบนี้นะครับผม ผมก็เลยมาซื้อตัวนี้นะ อาจจะมีหลายคนสงสัย เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่ซื้อบอส คือตอนแรกจะซื้อบอสครับ แต่บอสอะเขาพ่วง คือบอสตัวเนี้ยอย่างเดียว สเปค เป็นไขควงกระแทกอย่างเดียวเนี่ย ราคามัน สามพัน สามพันห้า ครับ ประมาณนั้น สามพันห้า สามพันหก ซึ่งมัน มันแพงกว่าตัวนี้เป็น เป็นพันเลยนะ ผมก็เลยมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้อยากได้สว่านไขควง เพราะว่ามันจะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่า สี่พัน เนี่ยครับ มันจะมีเป็นคู่เลยก็คือมีทั้งสว่านกระแทกแล้วก็สว่านไขควง แต่เป็น สิบสอง โวลต์นะ เครื่องก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้อยากได้สว่านนะครับ ผมก็เลยหาซื้อแต่เป็นไขควงกระแทกอย่างเดียวนะครับ ก็เลยมาเลือกเจ้า Makita ตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะ เนื้องานอะไรก็ไม่ได้แพ้บอสเลยนะครับ เนี่ยครับ จับดูเนื้อยางหรือว่าเนื้อพลาสติกอะไรก็ไม่ได้แพ้บอสที่ผมมีเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองยิงใช้งานจริงๆกันดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง แล้วก็เอ่อน็อตมันจะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะการหมุนของเกลียวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูนะครับผม อันนี้เป็น อ่า น็อตเกลียวปล่อยประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ผมใช้ไขควงกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขันให้ดูนะครับ อ่านะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันมีเสียงกระแทกด้วยนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึง เนี่ยฮะ มีเสียงกระแทกนะ แตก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 เห็นไหมครับ เนี่ยคืออันนี้ไม้มันไม้ไม่เข้าแล้วนะครับ เนี่ยตัวไม้ไม่เข้าแล้วนะ เห็นไหมฮะ ว่าน็อตมันจะค่อยๆหมุนนะครับ หัวน็อตมันจะไม่รูดนะครับผม เวลาเราขันมันก็จะหัวน็อตเนี่ย เวลาที่เราขันจริงๆแล้วเนี่ยหัวน็อตอะมันจะไม่เสียหายนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีเสียงกระแทกแบบนี้เห็นไหม มันสุด อ่า ถ้ามันสุดแล้วเนี่ยเราก็เรากดทีนึงแล้วก็ผ่อนนะครับ เนี่ยแค่นี้เองไม่ต้องใช้ torque นะครับ ใช้ความรู้สึกคือกดปุ๊บพอมันกระแทกสองสามทีเสมอแล้วก็พอแค่นั้นเองนะครับ เพราะตัวนี้ถ้าถ้าเรากดไปเลยเนี่ย มันก็จะยิงยาวไปเลย เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ มันก็จะยิงเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะเราไปลองไขควงธรรมดากันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นไขควงบอสของผมนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระแทกนะ ไขลงไปอย่างเดียวนะครับ นะครับ มันก็จะลงไปแบบนี้เลยครับ เนี่ยไม่มีกระแทกครับ เกิดว่ามันติดหรือว่ามันติดแน่นๆจริงๆอ่ะ ไอตัวหัวน็อตอ่ะมันจะมันจะเหมือนกับฝืนแล้วมันก็จะรูดนะครับ อ่า มันจะคนละอารมณ์กันเลยครับ กับเอ่อไขควงกระแทกนะครับ คือผมมองว่าตัวนี้มันจะ save น็อตเราด้วย แล้วก็ทำให้งานมันไขเข้าไปแล้วขันง่ายกว่า เพราะมันเกิดแรงกระแทกครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูให้ดูอีกทีนึงนะครับ มันก็จะมีเสียงกระแทก โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าไขควงกระแทกไร้สาย สิบสอง โวลต์ของ Makita นะครับ รุ่น TD หนึ่งหนึ่งศูนย์ DWYE นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเซตของเขามีกล่องมีแบตสองก้อนนะ มีที่ชาร์จอะไรครบเลยนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ เป็น guideline นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าอยากได้ไขควงนะครับ Impact สักตัวหนึ่งหรือว่าไขควงกระแทกแบบเนี้ยสักตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะ เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังจะหาซื้อไขควงกระแทกสักตัวหนึ่งนะครับผม หรือว่ากำลังลังเลว่าจะซื้อรุ่นนี้แล้วข้างในกล่องมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็ลองดูคลิปผมเป็น guideline หรือว่าจะดูไปเปรียบเทียบกับของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามการชมรีวิวของผมครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ